นี่ไม่ใช่ดีลเรียกเสียงฮือฮา แต่มันอาจจะกลายเป็นดีลที่เปลี่ยนแนวรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปอีกหลายปีข้างหน้าไบรอัน เอ็มบูโม่ย้ายมาสวมเสื้อปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัวรวมโบนัส เจ็ดสิบเอ็ด ล้านปอนด์ เขาไม่ใช่นักเตะที่มีชื่อเสียงเป็น big name ระดับโลก แต่ถ้าเรากำลังมองหาตัวรุกที่ยิงได้ เลี้ยงได้ press ได้ cross แม่น และหาพื้นที่เป็น นี่อาจจะเป็นคนที่เหมาะสมกับระบบแนวรุกยุคใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด วันนี้ True Play จะพาคุณไปรู้จักเอ็มบูโม่ให้ลึกกว่าที่เคย เขาเก่งเรื่องไหน จุดอ่อนคืออะไร เล่นยังไงถึงได้ ยี่สิบ ประตูในฤดูกาลเดียว และเขาจะมาเติมเต็มอะไรในทีมของรูเบน อโมริม อี พี นี้เราจะหาคำตอบไปพร้อมกันครับ เริ่มมาที่จุดเด่นที่สุดของเอ็มบูโม่นั่นคือการจบสกอร์นะครับ เขามีเปอร์เซ็นต์การยิงเข้ากรอบอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการยิงเข้ากรอบที่ว่าหมายถึงการยิงประตูด้วยเท้าซ้ายเป็นหลักได้จากทุกส่วน ในกรอบเขตโทษ นอกกรอบเขตโทษ หรือจะเป็นด้านขวาพื้นที่ถนัด ตรงกลาง หรือว่าด้านซ้ายก็ทำประตูได้หมดเลย เอ็มบูโม่เนี่ยมีลูกเก่งคือการล็อกตัดเข้าใน แล้วก็ปั่นโค้งด้วยซ้าย ซึ่งเขาเนี่ยยิงประตูในลักษณะนี้ได้เฉียบคมหลายครั้งในฤดูกาลที่แล้วนะครับ มิติต่อไปคือการเลี้ยงบอลนะครับ เอ็มบูโม่เนี่ยมีสถิติในการเลี้ยงบอลต่อเกมที่ สามจุดแปดเก้า ก็คือเลี้ยงบอลผ่านคู่ต่อสู้เกือบ สี่ ครั้งต่อเกม คิดเป็น ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่เลี้ยงผ่านสำเร็จ ถ้าดูจากตาเนื้อเนี่ย เอ็มบูโม่ไม่ได้มีทักษะการเลี้ยงบอลที่พลิ้วเท่ากับบูกาโยซาก้าหรือว่าไมเคิลโอลิเซ่อะไรแบบนี้นะครับ แต่เขามีความคล่องตัวมีความแข็งแกร่ง และจัดสมดุลร่างกายได้ดี ทักษะการเลี้ยงของเขาอาจจะไม่ได้เก่งเท่านักเตะระดับโลกอย่างลามินยามาล แต่สามารถจะเอาตัวรอดพอได้ การดวลหนึ่งต่อหนึ่งกับคู่ต่อสู้ผ่านได้ และเวลาดวลปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่ดึงรอสับขาแล้วก็คือหลังนะ แต่ว่าจะตัดสินใจเร็ว รีบครอส หรือว่าหาจังหวะเข้าทำต่อทันที ซึ่งจุดนี้ครับทำให้ผู้เล่นเกมรับคู่ต่อสู้ตั้งตัวไม่ทัน ไปต่อกันที่รายละเอียดการเล่นเกมรับของเอ็มบูโม่นะครับ เอ็มบูโม่เนี่ยมีสถิติเกมรับที่ดีมาก การเข้าเล่นจังหวะเกมรับอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดสาม ต่อเกมครับ หรือว่าเกือบ ห้า ครั้ง และเอาชนะการดวลแย่งบอลได้ถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัวเลขพวกนี้อาจจะหมายถึงการขึ้นไป press แดนบนอย่างเดียว เพราะว่าอย่างแรกเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเขาใช้การ pressing เป็นหลักอยู่แล้วนะครับทีนี้จุดอ่อนของเอ็มบูโม่อยู่ที่การรับในแดน เขาเป็นคนที่ถ้าต้องยืนตั้งท่ารอคู่ต่อสู้เลี้ยงเข้ามาหาเนี่ยเขาจะจัดระเบียบร่างกายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อาจจะโดนคู่ต่อสู้ล็อกหลังหักได้ง่ายมาก ฉะนั้นถ้าให้เขาเนี่ยลงไปช่วยตอนรับต่ำอาจจะช่วยได้ไม่เยอะเท่ากับการให้เขาเนี่ยวิ่งเข้าหาหรือว่าไปบีบพื้นที่คู่ต่อสู้ด้านบนนั่นเองขณะที่ตัวเลขการสร้างสรรค์เกมของเอ็มบูโม่เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ เช่น assist เนี่ยแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า ครั้งต่อเกม และค่าคาดการณ์การ assist หรือว่า เอ็กซ์ เอ ต่อเกมอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง แต่ไม่ได้แปลว่าเขาจ่ายบอลได้น้อย แต่เบรนท์ฟอร์ดครองบอลได้ไม่เยอะในแต่ละเกม ถ้าเทียบกับทีมใหญ่ๆ ฉะนั้นส่วนนี้ครับมันเป็นช่องโหว่ด้านสถิติ และอีกจุดที่เอ็มบูโม่ assist ได้ไม่เยอะเนี่ยเพราะว่าเขาต้องทำหน้าที่ยิงประตูด้วย ไม่ใช่แค่รอจ่ายบอลอย่างเดียวแต่ถ้าพูดถึงส่วนของการจ่ายบอลนะครับ ข้อดีของเอ็มบูโม่คือการจ่ายบอลแบบที่คู่ต่อสู้คาดเดาไม่ได้ เช่นการจ่ายเข้าช่องยากๆ หรือว่าการจ่ายด้วยเท้าไม่ถนัด เอ็มบูโม่เนี่ยไม่ใช่ playmaker ที่จ่ายบอลยาวๆไกลๆ ได้เหมือนปอป็อกบา เควิน เดอบรอยน์หรือว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสแต่เขาต้องการเพื่อนที่วิ่งอ้อมหลังหรือว่าทำทางให้ในระยะใกล้ๆเขาจะเล่นกับจังหวะแล้วก็จ่ายบอลให้เพื่อนหลุดไปจบสกอร์ได้ครับจุดเด่นที่สุดของเอ็มบูโม่เนี่ยอยู่ที่การ cross บอลครับเขามีสถิติการ cross อยู่ที่ สองจุดเก้าห้า ครั้งต่อเกมนะครับตัวเลขการ cross แม่นยำของเขาเนี่ยเกือบเทียบเท่ากับโมฮัมเหม็ดซาร่าเลยทีเดียวซึ่งซาร่าก็ถือว่าเป็นตัวท็อปในการ cross บอลคนของลีกอยู่แล้วนะครับลูกเก่งของเขาคือการล็อกแล้วก็ cross จากขวาและโค้งไปที่เสาไกลเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยทำประตูในลักษณะนี้ได้เยอะมากๆและเขาสามารถจะ cross บอลด้วยเท้าขวาได้ดีเช่นกันจุดสำคัญคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องหาตัวที่วิ่งเข้าเขตโทษที่ฉลาดและไวครับซึ่งมาติอุส คุนญ่าเป็นหนึ่งในนั้นนะครับแต่ว่าปีศาจแดงจำเป็นจะต้องหาศูนย์หน้าที่หาช่องแล้วก็วิ่งเข้าจุดนัดพบได้ไวด้วยจบสกอร์ได้เฉียบคมด้วยเพื่อรับลูก cross จากเอ็มบูโม่ครับทีเด็ดการ cross บอลของเอ็มบูโม่นะครับไปเริ่มกันที่จังหวะของเอ็มบูโม่ที่เราเห็นกันบ่อยๆตอนอยู่ที่เบรนท์ฟอร์ดบางทีเนี่ยเจอกับผู้เล่นเกมรับฝั่งตรงข้ามสองคนนะครับแต่ว่าหน้าที่เขาไม่ใช่การต้องฝ่าไปให้ได้เพราะว่าถ้าสมมติเขา cross บอลเข้าไปได้เนี่ยข้างในกรอบเขตโทษก็มีผู้เล่นที่พร้อมมาจบสกอร์ซึ่งสมัยที่อยู่กับโทมัสแฟรงค์นะฮะโทมัสแฟรงก์ก็จะมีตัวเป้าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเบรนท์ฟอร์ดมักจะไม่ได้ให้ตัวสอดเข้าเขตโทษไปเล่นลุ้นลูกกลางอากาศแค่ตัวเดียวบางทีอาจจะมี สาม คนสอดมาตรงนี้ครับ และนั่นทำให้โอ้โหต่อให้ใช้เซนเตอร์ฟูลแบ็กเข้ามาช่วยมันมี สาม คนตรงนี้มันเสียเปรียบบอล cross จากเอมูโมถ้า cross แม่นๆเนี่ยโอ้โหมันถึงศีรษะนะครับหรือว่าถึงการเข้าชาร์จของผู้เล่นเบรนท์ฟอร์ดได้อยู่แล้ว นี่คือสิ่งที่เอมูโมทำได้บ่อย แล้วถ้าสมมติว่าแมนยูไนเต็ดมีตัวเข้าชาร์จนะครับซึ่งไม่ได้พูดถึงแค่ศูนย์หน้าตัวเป้า แต่ถ้าคุณโหลดเอาวิงแบ็กเข้าไป คุณใส่มิดฟิลด์ตัวรุกเข้าไปเนี่ยสามตัวที่ใส่ไปในกรอบเขตโทษเป็นอย่างน้อย อาจจะรับลูก cross จากเอมูโมแล้วก็จบสกอร์ได้ครับขณะที่จุดอ่อนของเอมูโมเนี่ยอยู่ที่เรื่องของลูกกลางอากาศนะครับแม้ว่าตัวเลขสถิติในการดวลลูกกลางอากาศของเอมูโมจะอยู่ที่ สองจุดสามสอง ครั้งต่อเกม ซึ่งมากกว่านักเตะตัวรุกกันหลายคนของยุโรปนะครับแต่นั่นก็เพราะว่าเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเล่นบอล direct เป็นส่วนมากเอมูโมก็เลยต้อง take ตัวขึ้นโหม่งบ่อย อย่างไรก็ตามเอมูโมไม่ใช่นักเตะประเภทโหม่งทำประตูได้เก่งนะครับเพราะฤดูกาลที่แล้วเขาทำประตูจากลูกโหม่งไม่ได้เลยนะครับอย่างไรก็ตามครับเขาเป็นคนที่หาพื้นที่ได้ดี เอาชนะกองหลังได้แค่เรื่องของลูกโหม่งเนี่ยเขาต้องปรับในเรื่องของน้ำหนักแล้วก็ทิศทางเท่านั้นเอง ส่วนการใช้เอมูโมในเกมรุกนะครับวิธีแรกคือการใช้บอล cross ของเขาให้เป็นประโยชน์นั่นเองครับเขาใช้จังหวะไม่เยอะในการล็อกเข้าซ้ายแล้วก็ cross บอลเข้าไป หรือวิธีที่ สอง ในยามที่คู่ต่อสู้ดันไลน์กองหลังขึ้นสูงครับเอโมโมจะสามารถเล่นจังหวะโต้กลับหรือว่า counter attack ได้ดี และเมื่อมาอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวิธีการที่น่าสนใจคือการเล่นร่วมกับอามัดเดียโลซึ่งเป็นวิงแบ็กอย่างที่เห็นในเกมอุ่นเครื่องกับลีดส์ครับ เมื่ออามัดเข้ามาเล่นด้านในเนี่ยเขาสามารถจะเล่นร่วมกับเพื่อนได้ ดึงตัวประกบคู่ต่อสู้ให้หุบเข้ามาข้างใน และนั่นจะเปิดพื้นที่ด้านข้างให้เอบูโม เข้าโจมตีครับ การสลับตำแหน่งกันระหว่างเอมูโมกับอามัดจะทำให้คู่ต่อสู้จับทางได้ยาก เช่นเดียวกันนะครับเอมูโมสามารถจะสลับฝั่งกับคุนย่าในการ cross บอลให้สู่หน้าได้จบสกอร์ เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยมีมิติการ cross บอลเป็นอาวุธได้เหมือนๆกันนั่นเอง การเล่นร่วมกันของเอมูโมแล้วก็อามัดเราทราบกันอยู่แล้วนะครับตามหมากการเล่นนะครับว่าเอมูโมเนี่ยจะเป็นตัวรุกด้านข้างทางฝั่งขวาน่าจะเป็นแบบนี้นะครับขณะเดียวกันก็จะมีมิดฟิลด์สองคนนะครับอาจจะเป็นบรูโน่นะครับหรือว่าตรงนี้ตอนนี้เป็นอูกาเต้ไปก่อน จนกว่าไม่รู้ว่าจะมีการเสริมมิดฟิลด์เข้ามาเพิ่มไหมอาจจะเป็นอูกาเต้หรือว่าคาเซก็ได้นะครับจริงๆแล้วอามัดโดยมากแล้วเนี่ยนะครับตามการคาดการณ์เขาน่าจะได้ยืนเป็นวิงแบ็กฝั่งขวาทีเนี้ยการเล่นร่วมกับเอมูโมมีจุดที่น่าสนใจ คือถ้าย้อนกลับไปตอนที่เจอกับลีสตอนแรกเนี่ยอามัดยืนเป็นวิงแบ็กปรากฏว่าโอ้โหแม้แต่เจาะข้างในไม่ได้เลย แต่ว่าพออามัดขยับเข้ามาด้านใน การเคลื่อนที่ของอามัดเนี่ยมันสามารถจะดึงตัวประกบฝั่งตรงข้ามเข้าไปได้ มันทำให้พื้นที่มันเปิดนะครับแล้วจุดที่น่าสนใจคือพออามัดเนี่ยสามารถดูดไปเล่นฝั่งตรงข้ามเข้ามาด้านในเนี่ยเอมูโมจะว่างนะครับสมมุติว่า แมนยูไนเต็ดอาจจะทำเกมอยู่ฝั่งซ้ายเป็นหลัก แล้วเรามีคนที่ออกบอลยาวสักคนวางข้ามไปปุ๊บเอมูโมจะมีพื้นที่เกมรุกตรงนี้นะครับในการเข้าทำฉะนั้นสิ่งที่เราพยายามจะบอกก็คือเอมูโมไม่จำเป็นจะต้องอยู่ด้านในอย่างเดียว เขาสามารถจะสลับกับอามัดปุ๊บปุ๊บตรงนี้ได้นะครับอามัดเล่นข้างในก็ได้เล่นข้างนอกก็ได้เอมูโมก็เช่นกัน ฉะนั้นในบางกรณีเราอาจจะเห็น สอง คนนี้นะครับเล่น combination กันนะครับหรือว่าเล่นร่วมกันแล้วก็ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยบางทีก็จับทางไม่ถูกเหมือนกันถ้าสมมติว่าอามัดได้บอลเอมูโมวิ่งช่องนะครับมันก็จะเกิดพื้นที่ให้เอมูโมสอดเข้าไปข้างใน ขณะเดียวกันเช่นเดียวกัน สมมติว่าเอมูโมเป็นคนที่ให้บอลนะครับแล้วอามัดวิ่งทะลุไปจ่ายตามช่องมาตรงนี้ก็มีโอกาสจะเกิดสกอร์ได้เช่นเดียวกัน นี่คือเสน่ห์ของการที่อามัดกับเอมูโมเนี่ยจริงๆ มีลักษณะในการเล่นไม่ต่างกันมาก ซึ่งทั้งคู่จะสามารถเล่นร่วมกันได้ครับเสน่ห์ของการมีคุนย่ากับเอมูโมเล่นกลางรุกคู่กันเนี่ยความเป็นจริงคือทั้งคู่เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องยืนฝั่งของตัวเองนะครับเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราจะเห็นว่าคุนย่าเนี่ยก็ห่างออกไปเล่นด้านขวาได้เหมือนกันนะครับส่วนเอมูโมเนี่ยเราก็จะเห็นหลายครั้งนะที่เขามาพื้นที่ด้านซ้ายแล้วก็ cross บอล จุดเด่นคือทั้งสองคนเนี่ย cross บอลได้ดีทั้งคู่ ถ้าได้ย้อนไปดูตอนที่คุณย่าเล่นกับวูฟนะ คุณย่า cross บอลได้หลายมิตินะครับเขาสามารถจะ cross บอลได้จากพื้นที่ด้านข้างตรงนี้ มันคล้ายๆกับเอมูโมนะ แต่คนละฝั่งกันล็อกเข้าขวาแล้วก็เปิดโค้งเข้าไป เอมูโมก็เช่นกัน นะครับสามารถจะล็อกตัดเข้าในแล้วก็เปิด cross มาฉะนั้นมิติการเล่นของคุณย่าเอมูโมมันมีความใกล้กันแล้วก็จุดที่น่าสนใจผมว่าทั้งคู่เนี่ยเขาเข้าใจเกม แล้วก็เคยเล่นในพรีเมียร์ลีกมาแล้ว ฉะนั้นการสลับฝั่งกัน ไม่ว่าจะเป็นการเล่นร่วมกับวิงแบ็กอีกฝั่งหนึ่งผมว่าคุณย่ากับเอมูโมสามารถทำได้ แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจทั้งคุณย่าแล้วก็เอมูโมเนี่ยมีส่วนร่วมกับประตูในฤดูกาลที่แล้วเยอะมาก ฉะนั้นเมื่อใดก็ตามที่ใครคนหนึ่งได้บอล นักเตะอีกคนหนึ่ง สามารถสอดไปทำประตูได้ ฉะนั้นถ้าสมมติว่าเอ็มโมได้บอลคุณสามารถคาดหวังว่า คุนย่าจะวิ่ง สอดเข้าไปตามช่องแล้วก็ทำประตูได้ ขณะเดียวกันเช่นเดียวกันนะครับ อาจจะเป็นคุนย่าที่เป็นตัวเริ่มต้นจังหวะ แล้วก็เอ็มโมสอดไปจบสกอร์ก็ได้ นี่คือการเล่นที่อาจจะอยู่คนละฝั่งกัน แต่ว่าทั้งคู่สามารถจะสลับตำแหน่งกันเล่นได้ รวมถึงบทบาทหน้าที่ที่อีกคนหนึ่งทำอีกคนหนึ่งก็สามารถจะทำได้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นก็หวังว่าทั้งคู่นะครับจะบวกประตูเพิ่มจำนวนประตูให้กับแมนยูไนเต็ดได้มากขึ้น นี่คือสิ่งที่แฟนๆปีศาจแดงคาดหวังครับ เอ็มโบโมคือนักเตะที่การันตีการมีส่วนร่วมกับ ยี่สิบแปด ประตูในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้ว นั่นคือยิง ยี่สิบ จ่าย แปด แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำเป็นต้องมีศูนย์หน้าที่เซนส์บอลทันกัน มีมิดฟิลด์ที่พลังงานสูง และมีเซนเตอร์แบ็กที่ออกบอลได้ดีคอยช่วยครับ น่าจะทำให้เอ็มโบโมเนี่ยสามารถขับศักยภาพตัวเองออกมาได้อย่างเต็มที่ นี่คือลีกที่เขาคุ้นชินอยู่แล้วนะครับ และเขาก็หวังว่าจะทำได้ดีกับสโมสรที่เขาต้องการย้ายมาเล่นให้ในฤดูกาลหน้าอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เอ็มบูโมไม่ใช่ big name ระดับโลกครับ แต่สิ่งที่เขาพิสูจน์มาแล้วในพรีเมียร์ลีกมันยืนยันได้ว่าเอ็มบูโมคือหนึ่งในแนวรุกผู้ที่อยู่รอดในลีกแห่งนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้ซื้อเขาเพราะว่าชื่อเสียง แต่พวกเขาซื้อประโยชน์ที่จับต้องได้ และถ้ารูเบน อโมริมใช้เขาถูกทาง นี่อาจจะไม่ใช่แค่ดีลเสริมแนวรุกธรรมดา แต่มันคือกุญแจที่ปลดล็อกแนวรุกปีศาจแดงทั้งระบบ ผลงานของไบรอัน เอ็มบูโมจะเป็นคำตอบของเรื่องนี้ครับ